จะ heat แล้วครับ จะ heat แล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมโอ๊คเร่ไรเดอร์นะครับ วันนี้จะมา ให้ทุกท่านได้ ชมนะครับพอดีผมได้รถตู้มาคันหนึ่งนะครับ เป็นรถ Toyota Hiace Super Custom นะครับ ซึ่งเป็น รถที่มี เป็นช่วงล่างเป็น coil spring นะครับ ก็ใน body นี้ hiace หรือหัวจรวดเนี่ยมันจะมีทั้งเป็นช่วงล่างที่เป็นแหนบเป็น coil spring นะครับ มันจะเป็น รถตู้รุ่นที่ ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับสำหรับคนอายุรุ่นเราคราวเดียวกับพวกเราน่าจะเคยได้นั่งรุ่นนี้กัน นะครับ แล้วก็ ที่มันสำคัญก็คือมัน มีการปรับทำให้นะครับ สามารถเป็นรถตู้สำหรับผู้บริหารได้นะครับ มันเป็นก็คือเขาใส่ coil spring เข้ามานะครับ แล้วมันก็มีบางตัวที่เป็น hiace แล้วก็เป็น 4 wheel ซึ่ง โอ้ผมอยากได้รุ่นนั้นมากเลยแต่งบไม่ถึงนะครับ วันนี้ก็เลยเอา Super Custom มานะครับ เป็นเครื่องนะครับเบนซิน 2005 นะครับเขาเรียก 2RZ นะครับ แล้วเป็น coil spring นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่า เราได้คันนี้มาเนี่ย เราจะแต่งมันเป็น campervan นะครับ แล้วมันจะเป็นแบบไหนบ้างใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ นี่เลยนะครับ ครับ ติดเป็นตัวปี 2000 นะครับ เป็นตัวปี 2000 นะครับ ให้สังเกตเนาะนะครับ ถ้าเป็น ช่วงล่าง coil spring เนี่ย ก็ให้ไปสังเกตที่ใต้ท้องนะ แต่ว่าให้ดูนะครับ รหัสตัวถังนะครับ ถ้าเป็น coil spring แท้ๆ มันจะมี RZH นะครับ RZH เนี่ยก็คือเป็นเครื่องเบนซินนะครับตัวนี้ที่ได้มาเนี่ย ติดแก๊สมาแล้วนะครับ ติดแก๊สนะครับ แต่ถ้าเกิด ใครที่ได้ตัวเครื่อง 3,000 นะครับ ก็จะเป็น รหัสตัวถังจะเป็น KZH นะครับ KZH นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง 3,000 1KZ นั่นเองนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ จะเห็นไหมเนาะนะครับ ให้ดูใต้ท้องนะ ให้ดูใต้ท้องนะครับ จะเป็น coil spring เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็น coil spring นะครับ แต่ถ้าเป็นรถตู้หัวจรวดทั่วไปน่าจะเป็น LH 1 LH นะครับ รหัสตัวถัง LH ครับ แล้วก็สังเกตได้ว่ากระจกเนี่ยก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ นะครับ สีก็จะเป็น two-tone นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ จะบอกว่านะครับเป็นพื้นฐาน เรียกว่าเป็นรุ่นปู่ของตระกูลอัลพาร์ดนะครับ เป็นรถตู้ที่ใส่ coil spring เข้าไปนะครับ เป็น รุ่นแรกๆเลยนะครับที่เริ่มใส่คอยล์สปริงเข้าไปเพื่อความนุ่มนวลนะครับก็แล้วประสบความสำเร็จก็เลยทำให้นะครับเอาผาดก็ นะครับตระกูลเอาผาดหรืออะไรก็เป็นรถตู้ที่ใส่คอยล์สปริงนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีเบาะ3แถวนะครับ เบาะ3แถวนะครับ แถวแรกเนี่ยสามารถหัน หน้าไปตามตัวรถหรือหันหลังกลับก็ได้นะครับแล้วก็พับเป็นโต๊ะกลางนะครับแล้วก็ นะครับแถวหลังเนี่ยก็เอนนอนได้นะครับ ข้างในจะเบาะจะเป็นลักษณะนี้ ความตั้งใจของผมคือผมอยากจะทำเป็น 4 wheel นะครับก็เดี๋ยวเราไปสอบถามผู้รู้ดีกว่าว่านะครับ จะแปลงเป็น 4 wheel ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับค่าภาษีเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเรา ไปสอบถามผู้รู้กันนะครับไปเราอยู่บนรถแล้วนะครับ อ้าว นะครับ เป็นระบบกันขโมยนะครับ โอ้เครื่องมีสะดุดสะดุดนะครับเดี๋ยวเรา ต้องไปทำเครื่องกัน นะครับ เครื่องมีสะดุดสะดุด เครื่องมีสะดุดสะดุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อู่ ของ ที่โกวิทนะครับโกวิท เดี๋ยวเราเจอกันครับ เติมแก๊สไป420 บาทนะครับน่าจะอยู่ประมาณกี่ลิตรเนาะ35 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจับไมค์กันว่า35 ลิตรหรือ420 บาทเนี่ยจะวิ่งได้กี่กิโลสำหรับเครื่อง 2 RZ นะครับ ตอนนี้นะครับปัญหาของเราคือนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เราขับที่ความเร็ว 80 เนี่ยนะครับความร้อนขึ้น จะฮีทแล้วครับ จะฮีทแล้วนะครับ แล้วเรา ชะลอดูครับพอเราชะลอความเร็วลงนะ โอฮีทแล้วครับ โอ้ my god นะครับ เราชะลอความเร็วลงครับ จอดข้างทาง เดี๋ยว ฝาสูบจะโก่งนะเดี๋ยวจะหาเรื่องเปลี่ยนเครื่อง พอเราชะลอ ความร้อน ลดลง อันนี้ประมาณ60เดี๋ยวหลังจาก ดูช่วงล่างเสร็จนะครับ เครื่องฮีทครับก็ จอดข้างทางนะครับดับเครื่อง เดี๋ยวให้ดูนะครับเครื่อง ครับตอนนี้จอดแล้วเดี๋ยวดับเครื่องแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับแต่ว่า เดี๋ยวรอสักพักนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเติมน้ำเข้าไป การที่เครื่องฮีทนั้นนะครับ ถ้าเกิด เราเปิดฝาหม้อน้ำแล้วเติมน้ำเลยครับมันจะทำให้ ลูกสูบหรือฝาสูบโก่งได้นะครับเพราะว่าเครื่องมันร้อนๆจัดเนี่ยแล้วเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ย พอเครื่องร้อนจัดไปโดนความเย็น ในอุณหภูมิน้ำปกติเนี่ย เหล็กเนี่ยลักษณะของเหล็กเนี่ยเวลามันร้อนแดงๆแล้วพอเวลาโดนน้ำไปเลยเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าฝาสูบโก่งแล้วความเสียหายมันจะเยอะเพราะฉะนั้นท่านใดนะครับที่ ประสบปัญหา ฮีทนะครับก็ควรจะจอดรถนะครับอย่าเห็นเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดเห็นเกเนี่ยมันขึ้นไปถึงฮีทแล้วเนี่ยอย่าไปฝืนขับต่อนะครับความเสียหายมันจะสูงมากนะครับ แล้วต่อให้จอดแล้วก็อย่าเพิ่งรีบใส่น้ำเข้าไปในหม้อน้ำนะครับแล้วสตาร์ทไปต่อเนาะมันก็จะทำให้ ฝาสูบโก่งนะครับความเสียหายมันจะเยอะก็แนะนำให้จอดข้างทางจน อุณหภูมิ เครื่องเริ่มเย็นลงแล้วค่อยเติมน้ำ นะครับวันนี้เดี๋ยวพอดีผมจอดอยู่ข้างทางเดี๋ยว หาอะไรทานก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็ ค่อยมาเติม ขับวันแรก ก็โดนซะแล้ว นะครับ เราไม่ ได้ดูด้วยนะครับ ว่าจริงๆการ ใช้รถมือสองหรือใช้รถเก่าเนี่ยต้องตรวจดูน้ำน้ำมันเครื่อง เราก็ประมาทเนี่ย ก็เปิดยังไงล่ะทีนี้ อ๋อโอเคมา ครับ อ่ะโอเค ได้แล้ว ต้องเปิดดูน้ำน้ำมันเครื่องต้องดูด้วยนะครับ ว่าน้ำมันเดือดไหมหายร้อนหรือยัง ไม่งั้นน้ำก็จะพุ่งเข้าหน้าเรา ยังไงเนี่ยปิดเปิด ครับเดี๋ยวเราจะดูน้ำที่หม้อน้ ครับโอเค เดี๋ยวเราจะ ดูที่หม้อน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับหม้อน้ำปกติเนี่ยนะครับถ้าเป็นรถมือสองนะครับก่อนออกจากบ้านทุกเช้านะครับเราควรจะเช็คพวกอะไรเนี่ยพวก เรียกว่าอันนี้น้ำมันเครื่องเนอะ น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่อง คนเก่าน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาไซส์เชียวนะครับ อ้าว ตาก็ไม่ดีครับ ส่วน ตรงเนี้ยคือ หม้อน้ำแตะๆนี่ยังร้อนๆอยู่นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่แล้วเดี๋ยว ค่อย มาเช็ค นะครับว่าน้ำ ยังอยู่ไหมแต่ดูแล้วก็น้ำก็ไม่เดือดนะ ดูนะมาตรวัดน้ำตรงนี้ได้ โอ้น้ำขาดจริงๆด้วย น้ำขาดนะครับ ตอนนี้นะครับความร้อนเริ่มลดลงเมื่อกี้เปิด ห้องเครื่องดูเนาะ ดูน้ำในหม้อน้ำก็ไม่ได้ขาดเยอะเติมไปแค่ลิตรหนึ่งนะครับไปพอดีไปเติมแก๊สมาแล้ว ได้น้ำมา4 ขวดเราก็คิดว่าน้ำเขาจะให้เราไว้ดื่มระหว่างเดินทางปรากฏว่า เอาไว้เติมน้ำรถนะครับ เมื่อกี้เปิด หม้อน้ำดูก็ผมเติมไปแค่ประมาณลิตรหนึ่งก็ไม่ได้ขาดเยอะก็สันนิษฐานว่าน่าจะหม้อน้ำตันหรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับที่ปล่อยให้เครื่องเย็นนะครับแล้วก็ เติมน้ำนะครับแล้วก็สตาร์ทนะครับขับมาได้ไม่ถึงกิโลครับก็ความร้อนขึ้นสูงอีกรอบหนึ่ง น่าจะต้องลากแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปอู่ช่วงล่างตอนนี้เราไปอู่ซ่อมรถก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะต้องไปอู่ซ่อมรถยังไงนะครับ เย่ถึงมือช่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็เมื่อกี้เจอสาเหตุแล้วนะครับ ก็คือเกิดจาก สายนะครับสายยางนะครับที่ออกจากหม้อน้ำเข้าเครื่องเนี่ยมันรั่วนะครับก็ เดี๋ยวต้องทิ้งให้เครื่องเย็นแล้วก็ เปลี่ยนสายยางเส้นนี้แล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ดูว่า เปิดฝาหม้อน้ำดูว่าน้ำน่ะมันเดินดีหรือเปล่าแต่ถ้าน้ำมันดันออกเนี่ยก็ปัญหาใหญ่ก็คือฝาสูบโป่ง ครับก็เดี๋ยว มาลุ้นกันอีก1 ชั่วโมง นี่ออกมาแล้วนะครับตรงนี้ครับแตก ทำให้น้ำมันรั่วตอนนี้สรุปว่านะครับ สรุปว่า ของมือหนึ่งก็ไม่มี ไปเซียงกงก็ไม่มีเพราะว่าช่วงนี้ปิดประเทศ นะครับ ก็ มีอยู่ตัวหนึ่งก็รั่วนะครับที่เชียงกงก็เลยเป็นว่าต้องไปให้ ร้านหม้อน้ำตีขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นอลูมิเนียมเนาะอลูมิเนียมมันอยู่ 6,500 นะครับค่าแรงหรืออีกประมาณ600นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น พลาสติกก็จะอยู่ประมาณพลาสติกเท่าไหร่นะพี่
เป็นพลาสติก
อลูมิเนียมเท่าไหร่นะอลูมิเนียม 6,500 พลาสติกเท่าไหร่นะ
1,500 พลาสติกมันอยู่เขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณใน5,500
พลาสติกอยู่ 5,500 นะครับแต่ว่าที่ธีรกรบอกว่าให้แนะนำเป็นอลูมิเนียม เพราะมันจะทนกว่าแล้วจะได้ไม่มีปัญหาตรงนี้อีก
มีตัวนี้
ถามว่าเอาตัวนี้ไปทำได้ไหมเขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพราะมันไอ้ครีบมัน เสื่อมแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ยที่มันเสื่อมแล้วก็ไส้ในเริ่มตัน
ครีบมันเสื่อมแล้วไส้ในเริ่มตันแล้วนะครับก็เลย ต้องสั่งใหม่ เราก็ต้องฝากรถไว้นะครับ เราก็ต้องเดินกลับบ้านเรา <laughs> ก็ สรุปนะครับวันนี้นะครับก็ สำหรับท่านนะครับที่ซื้อรถมือสองมานะครับอันดับแรกเลยเนี่ย ที่ท่านควรจะทำเลยนะครับก็คือ ตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ก่อนนะครับ หม้อน้ำนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ เบรกเบิกอะไรอย่างเงี้ยต้องเอาไปให้ช่าง นะครับที่ ท่านเข้าประจำเนี่ยเข้าไปตรวจสอบก่อนเลยนะครับก็อย่างเหตุการณ์วันนี้ก็คือ หม้อน้ำเนี่ยตรงขั้วหม้อน้ำที่มันต่อเข้ากับท่อยางเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมันใช้มานานนะครับมันเนื่องจากหม้อน้ำมันเป็นหม้อน้ำพลาสติกนะครับแล้วมันเสื่อมมันก็เลยแตกเนี่ยพอแกะออกมาเนี่ยมันเป็นป่นเป็นชิ้นเลยนะครับ ถ้านะครับเราไม่ได้สังเกตเนี่ยถ้าเราขับไปแล้วเราไม่ได้สังเกต เรื่องของความร้อนนะครับซึ่ง หลายๆคน น่าจะไม่ค่อยได้สังเกตนะครับ ถ้าไม่ได้สังเกตเนี่ย แล้วคุณขับไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับจนเครื่องมันหยุดไปเองเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องฮีทจนเครื่องมันหยุดไปเองนะครับก่อนที่คุณจะ ดับเครื่องอะนะเกิดขับไปเลยแล้วมันดับคาเท้าคุณเลยเนี่ย ฝาสูบน่าจะโก่งนะอันนั้นค่าใช้จ่ายจะสูงมาก นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นความร้อนขึ้นสูงนะครับให้รีบเข้าข้างทางจอดรถก่อนแล้วรอเครื่องเย็นนะครับแล้วรอเครื่องเย็นค่อยเติมน้ำเข้าไปนะครับ บางท่านไม่ได้สังเกตขับไปเรื่อยๆเนี่ยดับคาเท้าเลยเนี่ย โอ้มีโอกาส เสียหายสูงมากนะครับมีโอกาสเครื่องพังเลยนะครับแต่บางท่านก็ นะจอดเสร็จปุ๊บความร้อนขึ้นใช่ไหมครับ จอดเสร็จก็ เติมเปิดฝาหม้อน้ำเติมเลยอันนี้น้ำพุ่งเข้าหน้าเลยนะครับหน้าก็จะลวกเลยนะครับก็เสียโฉมเลย นะครับอันนี้หนักกว่าเครื่องพัง <laughs> เพราะว่าเครื่องพังยังมี ไปหาเงินมาซ่อมได้แต่ถ้าหน้าเสียโฉมนี่ หนักกว่าครับร่างกายเราสำคัญกว่านะครับเพราะฉะนั้น ถ้ากรณีเครื่องฮีทเนาะนะครับให้จอดรถ นะครับให้จอดรถรอจน เครื่องหายร้อนก่อนนะครับค่อยเปิด แล้วเติมน้ำ นะครับค่อยเปิดแล้วเติมน้ำทีนี้ สาเหตุหลักๆที่มันฮีทเนี่ยมันก็ต้องมาไล่ดูนะครับมีตั้งแต่ วาล์วน้ำพังนะครับ พัดลม หม้อน้ำไม่ทำงานหม้อน้ำตันนะครับหรือมีรอยรั่ว นะครับ ก็จะมีสาเหตุอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือมีวาล์วน้ำไม่เปิดนะครับแล้วก็พัดลม หม้อน้ำพังนะครับ พัดลมพอมันไม่หมุนเนี่ยความร้อนมันก็เลยขึ้น นะครับแล้วก็ มีหม้อน้ำรั่วหรือสายยางตรงไหนรั่ว นะครับก็ สำหรับประสบการณ์วันนี้แล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายสำหรับ ตัวคัสตอมตัวนี้เนาะ นะครับ ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยตอนนี้ผมได้ราคามาอยู่ที่ 4,800 นะครับเป็นของใหม่แต่ยังคงเป็นพลาสติกนะครับ 4,800 นะครับแต่ถ้าจะเอาของเดิมไปซ่อมเนี่ยที่ผมเช็คดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวครีบหม้อน้ำเนี่ยที่มันตัวระบายเนี่ยมันเริ่ม เสื่อมแล้วนะครับเขาไม่มั่นใจว่าซ่อมแล้วมันจะได้แบบกลัวเสียตังค์เปล่านะครับแต่ถ้าเกิด อย่างเราไปหามือสองที่เชียงกงตอนนี้นะครับเป็นช่วงโควิดเนี่ยของจากญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยเข้านะครับก็หายากนะครับ หรือจะหล่อขึ้นมาใหม่หรือจะทำหม้อน้ำใหม่เลยเป็นของคนไทยเลยเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นทองเหลืองทองแดงเนี่ย เมื่อกี้ผมเช็คมามันอยู่ประมาณ 6,500 นะครับแต่โชคดีนะครับโชคดีที่อู่เนี่ยเขา โทรเข้าไปในเมืองนะครับแล้วเราก็เลยได้หม้อน้ำ ของตรงรุ่นมานะครับในราคา 4,800 นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ นะครับประมาณ 4,800 ก็ พรุ่งนี้ผมก็ไปเอารถแล้วก็เดินทางไปหาพี่โกวิทต่อนะครับเพื่อ จะดูซิว่ารถผมจะแปลงเป็น 4 wheel นะครับแปลงเป็น 4 wheel แล้วก็ ยกสูงใช้เงินเท่าไหร่นะครับ